ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่นานาพันธุ์หนองชะอมปราจีนครับ วันนี้กำลังจะส่งไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ซางหม่นถุงใหญ่ แล้วก็เลี้ยงมาประมาณเกินเจ็ดเดือนเนี่ย คือเลี้ยงตั้งแต่ฝนที่ผ่านมานะครับ มันก็เลี้ยงไปเรื่อย แต่ว่าชุดนี้เลี้ยงเกินเจ็ดเดือนแน่นอนนะครับ อันนี้ความยาวของกิ่งพันธุ์นะต้นพันธุ์นะน่าจะประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรละครับนี่ อันนี้คันที่อยู่ในภาพเนี่ยประมาณสามร้อยครับ ก็ถือว่าประมาณเกินครึ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาเต็มที่จริงๆก็น่าจะสี่ร้อยน่าจะไปได้ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเราเลี้ยงในถุงขนาดหกคูณสิบสองนะครับหกคูณสิบสองนิ้วหก แล้วก็น้ำหนักต่อถุงก็ประมาณสี่โลกว่าๆนะครับอันนี้ดึงออกมาแล้วก็มาเลี้ยงไว้ประมาณ หกเจ็ด วันก็อาจจะมีใบเหลืองๆบ้าง ถ้าเรามีเวลาก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เห็นว่าสวยๆแหละครับนี่ ไปปลูกเนี่ยเหมาะในการปลูกเพื่อต้องการความรวดเร็ว เช่นไปปลูกปรับปรุงภาษี ไปปลูกเพื่อโชว์อะไรเงี้ยจะสวยกว่านะครับนี่มันรอดแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่ยาวแล้วก็มีหน่อใหม่แล้วในถุงบางที สองสามหน่อครับ ถ้าใครได้มาเห็นตัวนี้ชื่นใจแหละครับ เพราะว่าดูดีครับเนี่ยรากแน่นๆทั้งนั้นเลย อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะมีของครับปัจจุบันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านนี้นะครับที่ได้มาเลือกใช้บริการจากลุงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ